นะครับชิมได้ชิมได้เอาใครเยอะชิมได้ ใครอยากชิมเลยชิมได้เลยนะครับทางดูก็มาแก้แค่เดียว ตอนนี้ก็เป็นการล้าง เรียบร้อยร้อยไม่ร้อย ร้อยไม่ร้อย ร้อยร้อยร้อย ว่าพื้น เป็นผู้เคยเส้นเลยใช่ไหม เนี่ยเส้นปีขาหนึ่งนะครับ ขาหนึ่งเลยแล้ว น้ำพริกเกาะปันหยี นะ เดี๋ยวว่าเลาะสิ ของแม่ซ้อใช่ไหม หัวเราะหัวเราะ แม่ซ้อ คือถ้าเค็มมากกว่านี้แสดงว่าเหงื่อคนทำใส่ลงไป
เทตั้งให้เย็น ทีนี้ก็ตั้งให้เย็นนะ
ตอนนี้เซตไปแล้วหนึ่งท่านนะครับทั้งหมดสี่ท่านเซตไปแล้วหนึ่งท่านก็คือท่านก็บางแก้ว ตอนนี้เดี๋ยวการรอให้เย็น ใครอยากชิมก็ชิมไปบางครั้ง นะครับ ชิมสัก10 โลพอมันจะกินมา
ไปต้องพาโลที
อ๋อไม่ถึง5 โลใช่ไหม อันนี้12 โล อย่างนี้ก็บอกเลยประมาณหนึ่งถาประมาณ12 โล นะครับวันนี้เราพาท่านมาชิม ทำน้ำพริกโกปัญญี รสชาติต้องคลายกันนะครับต้องคลายกันเพราะว่าเราให้ อุปกรณ์และก็ สูตร เหมือนกันหมดนะครับวันนี้ทำทั้งหมดสี่ท่าน ทำสี่ท่านนะครับ สี่ท่านในไก่สี่ไร่นะครับแบ่งตามที่นะครับเพราะฉะนั้นสูตรแต่ละคนจะได้วัตถุดิบเท่ากันเหมือนกันนะเหมือนกัน ได้วัตถุดิบเหมือนกัน ไอ้นี่รอยเลย นะครับตอนนี้เหลืออีกสองท่านนะครับเหลืออีกสองท่านท่านนี้ก็เริ่มนะครับเรื่องของตั้งเครื่องปรุง ทำน้ำพริกนะครับสี่สหาย อันนี้ ต่อไปลุงแก้ง
เอาเขียนเขาได้ไหมอ่ะ
เอาบังลมนิดบังลมนิดตัวยืนบังลมนิด
อันนี้ของอะไรอ่ะ เอาหนูมาไว้ตรงที่บ้าน
นู่น มาเบื่อเขาตั้ง มัน
มันไม่ชัก หัวนั่นเดียว
ตอนนี้ถามแก้เรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วตอนนี้กำลังขั้นตอนของตัก ใส่ถังใส่โลใส่โคม ใส่โคมนะครับเผื่อเราเรียนถูกต้อง นะครับเป็นน้ำพริก สี่สหายนะครับ นะครับกลุ่มไหนทำเสร็จแล้วตักใส่โคมแล้วก็ไปตั้งแก่ โต๊ะหน้า เวทีนะครับ วันนี้เป็นการผสมสูตรนะครับผสมสูตร สูตรน้ำพริก แต่นี่จะไปเป็นก้อน ช่วยกัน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 ตอนนี้เหลืออยู่สองท่านนะครับสองขา ตอนนี้ ตามเขาทำไว้ถูกแล้วนะครับ ช่วยเลยนะครับให้ทำจริงให้จริงนะครับ
ไม่ใช่อะไรเนี่ยบ้างอ่ะ
เจ๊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 อยู่ไหนเจ๊ เจ๊ ชอนมีไหมชอน โรงเรียนนะ ชอนโรงเรียนเนี่ย
เอามาแล้วเดียวเฮ็ดกันแล้ว มาเฮ็ดกันเดียวน้องน้อง
เด็กกี่คนก่อน ไปลุ่มไปลุ่มระวังเว้ยไปลุ่มระวังขาตาเว้ย นะครับไปลุ่มไปลุ่มระวังนะครับเด็กสี่คน ต่อเดียวข้ามมือข้ามปากข้ามตาแล้ว เวลาน้ำไปแล้ว นะครับ โดเล่เลยโอเค
ไม่ โดนเลยมึงไปโดนตาโดนนำเลยก็กลับ
นะครับตรงนี้ใครที่มาแลไม่แลได้นะครับตรงนี้เรื่องขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวกำลังจะใส่ปีกพ้น ดีปีพ้นเรียกว่าดีปีต่อดีปีบอลเมื่อ
ไม่ได้เข้า
เกี่ยวไปเกี่ยวมา
ใส่พริก นะครับใครจะมาดูอีกที่นะครับร้านนี้กำลังเริ่มนะครับมาดูไม่ได้เพื่ออะไรไม่จับนะครับ มาอยู่ใต้ร่มระวังนะครับบีบี อยู่ใต้ร่มระวัง ระวังข้าตานะครับบีบีต้น ใครจะมาดูไม่นะครับในขั้นตอนของ ผสม อันดับแรกเส้นเป็นมารวมก่อนนะครับ ต่อไปใส่กุ้ง มาได้เลย
เอาเรื่องของเลยเรื่องของเลยเอา จานนะ ปลานะครับแล้วก็จะเป็น
ไปแค่
อร่อย เปรี้ยวหวานมันเค็มอร่อย
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย ใส่ไปเลยใส่ไปเลยเลยทีเดียว
แต่ว่าที่มีตอนบรรจุเลยนี่ก็เดี๋ยวผักเบ้อะไรนะ อย่าง ให้นะเขารับขายโล
นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับอย่าเพิ่งหนีเพราะว่าตัวเดียวพอเสร็จจากนี้ก็รอให้นำพริกแห้ง นำพริกแห้งเสร็จแล้วบรรจุใส่กล่องนะครับพอใส่กล่องเสร็จ ให้ลูกมากันนิดนึง ให้ลูกมาคนละกล่องตะหวาง
ต้องได้ไหม
สองมือ
เออถูกอันเลยถูกเกตา เป็นแน่เป็นซอกเหรอ เออ
นะครับมาเลยเลยตามนี้เลยทันทีนะครับเดี๋ยวนี้เราบรรจุใส่กล่องใส่แพ็คนะครับ ต้องกองเอากองบ่อยๆสร้างกองได้เลย
การไม่เคยทำ